วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และฟื้นฟูร่างกายจากการทำงาน โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้ประกอบการแต่งผมเสริมสวยปีงบประมาณ 2567 กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ที่บ่มีเด้อมีแต่หน้าเป่า บัดนี้มีน้ำ ตื่นตกใจเลย ใช่ไหม นั่นสิแต่ของผมแบ่งไปแล้วเนี่ยใครมากัดของผมก่อนเนี่ยเออ
มีส่วนร่วมในตรงนี้ก็เกรงใจเพราะว่าทุกท่านหลาย ๆ ท่านในตรงนี้ก็ปิดร้านกันมาเลยนะครับเพราะมีแต่เจ้าของร้านกันทั้งนั้นนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งเงินเดือนก็ไม่มีให้เนาะแล้วก็ทำมาด้วยความเต็มที่เต็มใจ อุปกรณ์เทศบาลบางอย่าง เทศบาลยังอุปกรณ์ยังชำรุดอีก ก็ต้องเอาของตัวเองมาใช้อีกในหลายอย่างนะครับในหลายอย่าง